สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อรวยเลื่อนสมณศักดิ์ 2559 นะครับ นี่จะเป็นเหรียญยอดฮิตยอดนิยมของหลวงพ่อรวยอีกรุ่นนะครับ สำหรับ FC ท่านไหนที่กำลังอยากเก็บสะสมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนของหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้ให้เช็คดูพระให้ดีนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้จะมีของเก๊ออกแล้วนะครับผม อย่าเห็นคำว่าราคาถูกนะครับ คือต้องศึกษาก่อนนะครับ ถ้าไปแบบผู้อยากได้เหรียญรุ่นนี้มีราคาไหมเงี้ยของแท้ไหมคนขายเขาก็บอกของแท้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาอยากขายอยากปล่อยให้เช่าบูชา แต่ไอ้คนซื้อเงินเราแท้เราต้องเลือกพระแท้ใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดูเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี้จะเป็นเหรียญทองแดงลงยาแดงนะครับผมนะครับ ของจริงจะดูง่ายอาจจะเป็นนะครับเป็นคลื่นหรือเป็นปานของการลงยานะครับ แล้วก็จะมีขอบเส้นยันจะคมจะเล็กจะไม่บวมจะไม่ใหญ่จะไม่นูนนะครับผมลงยาสีเขียวเนี่ยเขียวเข้มดูง่ายดูสบายตาของแท้ครับ ก็จะมีคำว่าหลวงพ่อรวยภาษาลิโกนะครับส่วนใหญ่ถ้าเหรียญเก๊นะจะเพี้ยนเท่าที่ผมเห็นมานะครับ นี่ตรงสีจีวรหลวงพ่อนี่ครับนะจะสีเพี้ยนไปเลย บางสีนี่ก็จะส้มส้มแป๊ดเลยครับ บางสีก็จะเป็นออกเหลืองออกทองไปเลยครับ อันนี้ออกเหลืองๆส้มๆไปครับ มันจะดูง่าย หน้าตาของหลวงพ่อก็จะเล็กเรียวดูง่ายครับนะไม่ว่าจะเป็นเกศาลองมาดูหน้าของหลวงพ่อนะครับนะครับเห็นไหมครับหลวงพ่ออันนี้จะดูง่ายเลยนะครับ สีนี้สังเกตตรงเล็บเลยครับ เล็บนิ้วโป้งหลวงพ่อเนี่ยจะให้เห็นเด่นชัดเลยครับเล็บตรงนิ้วโป้งตรงเท้าของหลวงพ่อครับ จะมีเล็บแต่ถ้าของเก๊เนี่ยจะมองไม่เห็นเลยจะไม่เห็นเลยว่าเล็บหลวงพ่ออยู่ตรงไหนครับตัวฟอนต์ตัวหนังสือนี่จะออกดูนะครับนะครับสวยเลยครับเรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับ มีเลขโค้ดฟอนต์นะครับฟอนต์ 4190นี่ถ้าเลขศูนย์ของวัดตะโกเนี่ยเป็นเลขศูนย์แบบบังข้าวหลามนะครับ จะเป็นศูนย์แบบไม่กลมมากจะเป็นออกสี่เหลี่ยม แล้วก็สังเกตง่ายๆครับ จุดจ่ายตังเลยนี่ จะเป็นติ่งตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ ติ่งตรงนี้ เล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ให้สังเกตตรงนี้เลยง่ายๆเลย ถ้าเหรียญเก๊เนี่ยตรงเนี้ยจะไม่มีเลยครับ บางทีเหรียญเก๊เนี่ยอาจจะเหมือนนะเป็นพวกฟอนต์ตัวเลขเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนคล้ายๆกับ ของแท้เลยแหละ แต่คือจุดตรงเนี้ย ของเก๊เนี่ยจะไม่เหมือนเลยครับอันนี้จะดู สังเกตดูตรงนี้เลยนะ ถ้าใครอยากตอนนี้แบบมือใหม่หัดเก็บสะสมอยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษานะครับ มาดูคลิปผมได้เลย แล้วก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะครับ ครับ เห็นไหมครับ ผิวจะเรียบตึงเลย ตรงนี้ถ้าของเก๊ตรงนี้จะเป็นไม่เท่ากันนะครับ จะดูยังไงก็ไม่เท่ากันแบบนี้นะครับ เห็นเส้นขีดๆนะครับนะเส้นขอบครับนะจะมีขอบมาด้วยครับ ตัวยันจะตัวเล็กจะไม่ ตัวใหญ่จะไม่นูนจะไม่ใหญ่นะครับ มันจะเล็กๆเรียวๆนี่เลื่อนสมณศักดิ์ พระมงคล สิทธาจารย์นะครับ วัดตะโก อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยา 2559 นะครับเนี่ย ตรงใบพัดยศนะครับ พัดยศนี่จะดู สวยงามเลยครับ จะดูเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของใบพัดยศนะครับ จะดูสวยๆสวยดูสบายตาครับ ถ้าเหรียญแท้ ถ้าเหรียญเก๊นี่ตรงนี้จะไม่คม จะบวมๆจะแบบดูทึบๆไปเลยครับ นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดคำว่ารวยรอเรือ2ตัวนะครับ โค้ดเป็นใบพัดนะครับ ถ้าของเก๊นี่เขาจะมีเหมือนกัน มีโค้ดตรงเนี้ยจะสวยเลยเหมือนกัน แต่เขาจะลึกๆ แล้วตรงต่อโค้ดจะบวมๆนูนๆขึ้นมา อันนี้จะดูเท่ากันเห็นไหมครับ เรียบดูสบายตา เห็นไหมเห็นชัดไหมครับ ที่ออกมืดหน่อย นะครับรอเรือ2 ล้อครับผมแล้วก็นี่ครับ สังเกตขอบเส้นด้านข้างนะครับ นะครับ จะเป็น2เส้น ครับจะเป็นเส้นตาม นะครับ ครับ เดี๋ยว คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝาก FC ทุกท่านกดติดตามด้วยครับ ถ้ามีเพื่อนที่จะศึกษาวัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ย หรือใครอยากจะ ให้ผมเช็คพระให้ว่าแท้หรือไม่แท้เนี่ย ทักผมเข้ามาได้นะครับที่ Facebook นะครับ สมคิด ไขตรีหรือเบอร์โทร 0861070507 นะครับ ID line Kidmoza พิมพ์เล็กทั้งตัวเล็กทั้งนั้นนะครับผมนี่ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ